จะออกเรือไปจนสุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับในสัปดาห์นี้นั้นผมและทีมงานพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านสวนกงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่ตั้งอยู่ในตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
ยังอัศดง
ก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาผมและทีมงานได้พาคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วนะครับเพื่อมาสัมผัสกับวิถีชีวิต
จวนคำลง แล้วนอ ยังอัสดงจวน คำลง
รวมถึง
แล้วนอ
เราได้สัมผัสกับการต่อสู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โอ้เจ้าแดงลูกพ่อ เจ้าอย่ากวนให้แม
รวมถึงทรัพยากรชายฝั่งของผู้คนที่นี่และการร่วมกันเก็บข้อมูลท้องถิ่น
่ตี จงคอยดูแล น้องให้
ซึ่งสะท้อนถึงการผลิตอาหารของผู้คนที่นี่กันครับ
ดี ดี ไม่เที่ยวไปไกล
เดิมทีนั้นผู้คนในชุมชนสวนกงนะครับประกอบอาชีพประมงชายฝั่งกันแต่ว่าก็มีอาชีพเสริมด้วยนะครับอย่างเช่นการเพาะปลูกพืชผัก
นะแดงคนดี มาพ่อหอมแก้มที พรุ่งนี้เจอ
รวมถึงการเลี้ยงสัตว์นะครับพวกเขาจึงมีศักยภาพด้านของการผลิตอาหารนะครับการผลิตอาหารของพวกเขานั้นสามารถที่จะหล่อเลี้ยงผู้คนโดยรอบได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับนี่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวิถีชีวิตของพวกเขานั้นยังคงผูกพันกับท้องทะเลแล้วก็มองว่าทะเลคือชีวิตของพวกเขาครับ
จะออกเรือไปจนสุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย
ก่อนหน้านี้นั้นทรัพยากรชายฝั่งของสวนกงต้องอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมเป็นอย่างมากนะครับ อันเนื่องมาจากมีเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่ของกลุ่มนายทุน ทั้งเรืออวนลากและเรืออวนรุนเข้ามาทำความเสียหายในพื้นที่ทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ร่อยหรอลงไป ชาวบ้านก็เลยคิดกันนะครับว่าพวกเขาจะพลิกฟื้นให้สวนกงแห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งโดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นครับพวกเขาสร้างปะการังเทียมขึ้นมาหรือที่เรียกว่าอุหยำโดยการนำเอาทางมะพร้าวมาผูกติดกับไม้ไผ่แล้วถ่วงให้หนักด้วยก้อนหินนำไปวางยังจุดต่างๆเพื่อให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลารวมถึงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลานานาชนิดครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งชาวบ้านก็เริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นด้วยเป็นเงาตามตัวและมีความมั่นคงทางอาหารต่อเมื่อมีโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐเข้ามาในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการโรงแยกก๊าซธรรมชาติโครงการท่อส่งก๊าซไทยมาเลเซียโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจะนะโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งที่2สงขลารวมไปถึงโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมโยงฝั่งอ่าวไทยและอันดามันหรือที่เรียกว่าแลนด์บริดจ์ พวกเขาก็เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับที่ลุกขึ้นมาต่อต้านและคัดค้านเพราะมองว่าโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐเหล่านี้หรือเมกะโปรเจกต์เหล่านี้จะสร้างความเสียหายให้กับทรัพยากรชายฝั่งซึ่งพวกเขาพยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้ การจัดทำข้อมูลท้องถิ่นซึ่งเป็นการรวบรวมพันธุ์สัตว์ซึ่งมีอยู่ในทะเลสวนกงอย่างมากมายนั้นสะท้อนให้เห็นนะครับว่าพวกเขาจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีอยู่ในท้องที่ของพวกเขาอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อต้องการที่จะบอกไปยังสังคมภายนอกให้ได้รับรู้ว่าพื้นที่แห่งนี้บ้านสวนกงแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลเป็นอย่างมากทีเดียวและเพื่อต้องการจะบอกว่าพวกเขานั้นอาศัยทรัพยากรชายฝั่งเหล่านี้ในการหล่อเลี้ยงชีวิตมาเป็นระยะเวลานานแสนนานและต้องการที่จะเก็บรักษาไว้ให้อยู่คู่กับลูกหลานของพวกเขาตลอดไป
อยู่ในอ่าวจะนะเนี่ย ว่ายกลับไปกลับมาเพื่อจะเห็นเป็นประจำแต่ใครมาอยู่ที่นี่ไม่เกิน7 วันได้เห็น ครับ
ตัวแทนเครือข่ายอนุรักษ์ทะเล
เป็นไร่กล้อง
และกลุ่ม Southern Free Art Group ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนลงพื้นที่รับฟังเรื่องราวความผูกพันระหว่างผู้คนที่นี่กับท้องทะเล ในพื้นที่บ้านบ่อโชน บ้านปากบาง ตำบลสะกอม และบ้านปึก ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ก่อนนำข้อมูลที่ได้มาศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นในชุมชน
ผมว่าจะเดือดร้อนขึ้น กันทั้งจังหวัด และก็จะเดือดร้อนเป็นผลกระทบต่อไป จนถ้าว่าทั้งประเทศและอาจจะ เดือดร้อนถึงทั้งโลกก็ว่าได้
เราอยากจะสะท้อนให้เห็นว่า ทะเลจะนะนะฮะที่ประมาณ8หมู่บ้านที่เรารวมกันเป็นเครือข่าย อนุรักษ์ทะเลจะนะ เพื่ออยากจะสื่อสารให้คนที่นอกจากกลุ่มพวกเราไปเห็นว่าทะเลผืนนี้เราพยายามรักษามาอย่างยาวนาน แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็รองรับ การทำมาหากินของพี่น้องได้อย่างยั่งยืนด้วย ซึ่งโดยสรุปคือว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยไม่สามารถอยู่กับวิถีแบบเดิมได้
ไปทำไมเรือก็มาออกกับเรือลำนี้อะไรแบบนี้เนาะ
จะใช้เวลาว่างมา
ข้อความที่ทางกลุ่มเครือข่ายอนุรักษ์ทะเลจะนะ และกลุ่ม Southern Free Art Group ได้บันทึกระหว่างพูดคุยกับตัวแทนชาวบ้าน คือข้อมูลเบื้องต้นที่ได้จากการลงพื้นที่เก็บข้อมูล หลังจากตัวแทนกลุ่มได้มีโอกาสลงพื้นที่สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่เป็นครั้งแรก
ตัวปะการังเทียม ชอบในความเรียบง่ายของชาวบ้านที่นี่ ชีวิต แล้วก็เท่าที่สัมผัสมานี่ที่ผมประทับใจก็คือความเป็นพี่น้องของคนในหมู่บ้านนี้ผมสัมภาษณ์ชาวบ้านก็บอกว่าคนที่นี่ทั้งหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยเขาจะรู้จักสนิทสนมกันอย่างดี แล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือ อันนี้เป็นวิถีที่ โดยธรรมชาตินี่ที่ของมนุษย์ที่มีอยู่ดั้งเดิมนี่ซึ่งผมก็ หายากในสังคมเมืองหรือสังคมที่ได้พัฒนาไปแล้ว ผมยังประทับใจตรงนี้
บ้านบ่อโชน ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา คือพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความเสื่อมโทรม การลดลงของทรัพยากรทางทะเล และปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยท้องทะเลแห่งนี้ในการดำรงเลี้ยงชีพ
โดยที่ว่าเราอยู่ตรงนี้มา40 ปีแล้วนี่ จากเขาทำวันนั้นจนถึงบัดนี้ ที่กัดโสเข้ามาประมาณเราคิดว่าข่าวๆไม่ร่วมหาดนี่ประมาณสัก 40-50 เมตรได้เลย ความอุดมสมบูรณ์เมื่อก่อนนี่มันมีหาดใช่ไหมล่ะมีหาดนี่เรานี่ ส่วนหนึ่งเราเป็นคนเดียว ทอดแห่นั่นเขาเรียกอะไรนะภาษา คือเวียงแห่นั่นเราจะเดินตามชายหาด ซึ่งเราเดินเราไปแค่ พอถึงหาดนี่เราให้แฟนเตรียมเครื่องนี่เราจะลบเอาปลาลงมาแกงได้เลย หลังที่เราพาเกือบไม่รอด 2-3 ที่ถึงตรงนั้นจากเขื่อนนั้นสร้างนี่อาชีพตรงนั้นก็หายไป มันมีนะแต่มันไม่มากเหมือนแต่ก่อน
วิถีชีวิตที่ยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางการรุกคืบของกลุ่มนายทุน ทรัพยากรซึ่งเคยอุดมสมบูรณ์นับวันยิ่งลดน้อยลง แต่วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา พวกเขายังคงเป็นชาวประมงที่เห็นคุณค่าของท้องทะเล ซึ่งพร้อมที่จะอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากร ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเขาเอาไว้ งานศิลปะนั้นก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ชาวสวนกงเลือกใช้เพื่อเป็นพื้นที่สื่อสารและบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของพวกเขาให้กับสาธารณชนได้รับรู้ โดยเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติศึกษาเพื่อชุมชน ได้ร่วมกับกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งบ้านสวนกงและนักวาดภาพ ได้จัดงานงานหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือโครงการศิลปะสร้างสรรค์ทะเลคือชีวิต เพื่อต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนแห่งนี้ พร้อมทั้งต้องการที่จะบอกเล่าว่าชุมชนแห่งนี้นั้นเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
จะมีเรื่องมุมอีกอาจารย์จะมีมุมดีๆหลายมุมมากมาย
แต่ว่าบ้านเรานี่มีทั้งเต่าแล้วก็โลมา โดยแต่ว่ามัน อยู่ในอ่าวจะนะเนี่ย ว่ายกลับไปกลับมาเพื่อจะเห็นเป็นประจำตั้งแต่ชีวิตไม่เคยเห็นวันใด
ชาวบ้านสวนกงตำบลนาทับอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา อธิบายถึงความสำคัญของทะเลจะนะ ที่ชุมชนบริเวณนี้อาศัยเป็นแหล่งดำรงชีวิตให้กับกลุ่มศิลปิน Southern Free Art Group ที่ร่วมกับศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติ เพื่อชุมชนและเครือข่ายอนุรักษ์ทะเลจะนะ มาทำงานศิลปะสร้างสรรค์ทะเลคือชีวิต
บรรยากาศของภาพให้ความรู้สึก ได้สองอย่าง ข้างในวงกลมนี้ข้างในวงกลมที่ ท่านเห็นอยู่นี้คือผมใช้แทนความสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยนะครับนะมีทั้งปูปลาแล้วก็มีสัตว์ต่างๆมีบรรยากาศที่สวยงาม ครับ แล้วก็วงล้อมข้างนอกนี้ ผมสื่อเป็นตัวแทนของ ความล่มสลายของท้องทะเลไทยเช่นเดียวกัน
นี่คือภาพสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนที่มีความผูกพันกับท้องทะเล ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนที่ยังมีวิถีแบบดั้งเดิม เรียบง่าย มีความรักความสามัคคีในหมู่บ้าน ที่สื่อสารผ่านงานศิลปะ เพื่อส่งผ่านไปยังสังคมให้ได้รับรู้และให้ได้เห็นคุณค่า เพื่อช่วยกันปกป้องท้องทะเลอันเป็นชีวิตของพวกเขา นอกเหนือจากชาวประมงบ้านสวนกงแล้วนะครับ ยังมีอีกกลุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีแนวคิดใกล้เคียงกัน ก็คือชาวประมงพื้นบ้านแถบอ่าวปากบาราจังหวัดสตูลครับ พวกเขาถือเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อต้านและคัดค้านโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐครับ ทั้งนี้ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับชาวบ้านสวนกงนะครับ ก็คือต้องการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่กับลูกหลานของพวกเขาสืบไปโดยล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับ พวกเขามีกิจกรรมร่วมกัน นั่นก็คือการตกปลาในเชิงอนุรักษ์ โดยระดมเอาคนที่มีแนวคิดใกล้เคียงกัน จากทั้งในและนอกพื้นที่มากันมากมายเหลือเกินครับ เพื่อต้องการที่จะสื่อสารให้กับสังคมได้รับรู้ว่า ทะเลสตูลยังมีปลา อ่าวปากบารายังอุดมสมบูรณ์ การแข่งขันตกปลานานาชาติ สตูลหัวโทงฟิชชิ่งคัพ ครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นบริเวณท่าเรืออ่าวนุ่น บ้านตะโละใส อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสตูล มีนักท่องเที่ยวและนักตกปลามาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรในท้องทะเลฝั่งอันดามัน ดังได้ชื่อว่า ตกเบ็ดกินปลาเพราะปากบารายังสมบูรณ์
คือเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ว่ามีโครงการขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นที่อ่าวปากบาลาอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนที่นี่พยายามจะสื่อสารก็คือ เราอยากจะบอกให้ทางรัฐบาล ทางกรมเจ้าท่าก็แล้วแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยากจะทำท่าเรือน้ำลึก หรือว่าอยากจะมีโครงการขนาดใหญ่ที่อ่าวปากบาลาเนี่ยเราอยากให้เขาได้มาเห็นว่าจริงๆที่นี่
ทุกชิ้นทุกคน
มันมีอะไรมากกว่าที่ท่านคิด
มีความหมายและก็ของงานให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับ
ใช่ไหมครับ ปากวาลาไม่ได้มีความเหมาะสมเฉพาะเรื่องโครงการขนาดใหญ่แต่ที่นี่เป็นที่ที่หล่อรวมความหลากหลายของวิถีชีวิตของวัฒนธรรม
ตรงนี้ ร้อยร้อย
และก็มีเป็นแหล่งทรัพยากร ไม่ใช่เฉพาะเลี้ยงที่คนที่ปากบาลานะฮะ ทรัพยากรสัตว์น้ำที่นี่เราเลี้ยงคนทั้งจังหวัดสตูล ส่วนหนึ่งเราก็เหลือเผื่อขายให้กับคนต่างถิ่น คนต่างพื้นที่แม้กระทั่งคนทั้งประเทศ
ทุกชิ้นทุกคนมีความหมายและก็ของงานให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นนั้นคึกคักตั้งแต่เช้า
ตรงนี้ ร้อยร้อย
ทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของดีเมืองสตูล ไม่ว่าจะเป็นโรตีร่างแหที่ทานคู่กับน้ำแกงหรือสังขยา ผลิตภัณฑ์จักสานจากก้านใบจาก ที่นำมาสานเป็นลวดลายต่างๆ นำมาเป็นข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน
ขอเชิญ
นอกจากนี้
และก็ขอเชิญนักกีฬาทุกท่านเตรียมตัวนะครับ
ยังมีการแสดงนิทรรศการฟอสซิลจากเปลือกหอยและหินชนิดต่างๆ ของนักเรียนโรงเรียนบ้านตะโละใสที่นำมาแสดงให้ความรู้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน
มวลชน ซึ่งนำโดย ทางท่านผู้ใหญ่บ้านทางชรบ ว่าพรุ่งนี้หอยเสียบและเมื่อตอนเช้านี่จุ๊บหอยแล้ว
การแข่งขันกินหอยจุ๊บ ตัดสินกันที่ใครทานหอยจุ๊บ1ถ้วยได้หมดเร็วที่สุดจึงจะเป็นฝ่ายชนะ สร้างความสนุกสนานแก่บรรดากองเชียร์ที่คอยให้กำลังใจผู้แข่งขันอยู่ข้างๆ
คือปกติแล้วนะชาวบ้านที่นี่ยังผูกพันอยู่กับทะเลยังผูกพันอยู่กับวิถีชีวิตชุมชนแบบดั้งเดิมอยู่นะ อย่างเช่นการนำเสนอในวันนี้นะ ไม่ว่าจะรูปแบบการจัดงานอะไรต่างๆก็ส่วนมากมันจะสะท้อนให้เห็นว่าชาวชุมชนยังอยู่กันแบบ ดั้งเดิมนะฮะใช้ภูมิปัญญาถิ่นยังอาศัยอยู่ ตามสภาพปกติอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิด ว่ามีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าอะไรขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะคิดว่าทางชุมชนจำเป็นต้อง จัดกระบวนการ ที่ว่า พร้อมที่จะ รับมือในการเปลี่ยนแปลงของสภาพทั่วไปนะฮะ
ถ้าที่ดูเราตามดูมาตลอดเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ
เกียรติ นะ เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ก็คือสำนักงาน
เนี่ยหลังจากชาวบ้านพยายามจะสู้กับปัญหา
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ไอ้เครื่องมือทำลายล้างที่อยู่ฝั่งอันดามันค่อนข้างเยอะใช่ไหมมีพวกอวนลุนอวนลากเรือปั่นไฟเนี่ย
สตูล นะครับ และก็ได้มอบหมายให้ทางหมู่บ้านตะลุใส นะครับโดยท่านผู้ใหญ่บ้านวิไล
นั้น 3-4ปีที่เครือข่ายประมงพื้นบ้านเนี่ยได้พยายาม
นุสมัยนะครับ
ช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เขาเป็นอยู่ดีขึ้น
เป็นผู้ ลงดำเนินการทุกอย่างทั้งหมด
แต่มันก็โชคไม่ดีใช่ไหมอยู่ๆรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะทำแลนบริดจ์ไอ้สงขลาสตูลใช่ไหม
ก็ได้รับความ ร่วมมือ
แล้วก็กำหนดเอาพื้นที่ปากบาลาเนี่ยเป็นท่าเทียบเรือน้ำลึกขนาดใหญ่
จาก หน่วยงาน ทั้งราชการทั้งเอกชนและก็พี่น้องประชาชนอย่างหลากหลาย
เพราะว่ามันต้องถมทะเลออกไปใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีท่อส่งน้ำมันไปข้ามฝั่งไปสงขลา
นะครับ ก่อนที่เราจะได้มีการเข้าสู่พิธีการนะครับ
ในขณะที่บนฝั่งเนี่ย ก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมอีก 10,000 กว่าไร่
ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจาก
อันการจัดงานวันนี้ก็ต้องการจะพิสูจน์ให้พี่น้องส่วนหนึ่งได้เห็นว่าไอ้ความอุดมสมบูรณ์นี่มันเลี้ยงคนได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็มีบทเรียนจากอุตสาหกรรม ใช่ไหมไม่ว่าจากที่มาบตาพุธหรือในกรุงเทพเองบางส่วนที่เกษตรกรที่เคยอยู่กับฐานอาชีพเนี่ย มันถูกทำลายลง อันสิ่งที่มาแทนที่เนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าสิ่งที่เขามีอยู่เดิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาลงที่ปากบาลาโครงการท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่เนี่ย โดยทัศนะส่วนตัวไม่เห็นด้วยแล้วชาวบ้านส่วนหนึ่งผมคิดว่าก็ไม่เห็นด้วย
ในงาน ฟิชชิ่งครั้งที่3ดนตรีหน่อยนะครับดนตรี
ทันทีที่สิ้นเสียงบาเรียมสัญญาณการปล่อยตัวเรือที่จะออกไปตกปลา เรือแต่ละลำต่างเร่งเครื่องมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลจุดหมายปลายทางของพวกเขาคือการตกปลารอบอ่าวปากบารา
คือผมคิดว่าการจัดหาลักษณะแบบนี้ มันเป็นตัวชี้วัดว่า ยืนยันเพื่อให้สังคมรับรู้ว่า สตูลก็มีทะเลที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สมบูรณ์ดี เลยมีกิจกรรมการตกปลาเกิดขึ้น
แล้วอยู่ๆมันปลาไปหายไปไหนหมดมันไม่ใช่หมดไปจากทะเลมันเกิดจากการทำลายดังนั้นสมาคมรักทะเล
จากนั้นมีการตั้งวงเสวนาทางเลือกการพัฒนาบนฐานระบบนิเวศอ่าวปากบาราที่นักวิชาการเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราและเครือข่ายภาคประชาสังคมพร้อมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ต่างร่วมกันสะท้อนถึงวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของความเป็นปากบาราจังหวัดสตูล โดยผู้เข้าร่วมเสวนามองว่าวันนี้ปากบารายังคงอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสามารถเลี้ยงปากท้องของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ในที่สตูลเนี่ยผมคิดว่าปลาในผิวน้ำตรงนี้โดยเฉพาะพวกปลาลายเสือปลาสวยงามปลานกแก้วพวกนี้นะครับ มันอยู่ผิวน้ำอยู่แล้วพวกนี้มันกินแพลงก์ตอนพืชและก็แพลงก์ตอนสัตว์นะครับ ลงน้ำกี่ครั้งกี่หน กี่ทริปที่เราเดินทางมาเนี่ยแน่นอนที่สุดเราต้องได้เห็นปลาสวยงามอย่างนี้อย่างแน่นอน นะครับและนี่จะไม่มีผลข้างเคียงกับระบบธรรมชาติระบบนิเวศด้วยนะครับนี่คือความพิเศษของสตูล
การดำน้ำแต่ละครั้ง เราจะเจอ ที่เห็นง่ายๆเลยก็ปลา นะครับปลาใหญ่ๆเนี่ยจะเยอะมากโดยเฉพาะพื้นที่ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา
ครบทุกระบบนิเวศเลยนะครับในพื้นที่อันดามัน และเป็นเหตุผลว่าทำไมต่างชาติถึงต้องมาเที่ยวประเทศไทย เพราะต่างชาติยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีระบบนิเวศที่หลากหลายเหมือนบ้านเรานะครับและถ้าเกิดเจาะลงมาถึงจังหวัดสตูลเนี่ยนะครับเรามาศึกษาทุกครั้งเนี่ย พบใหม่ทุกครั้ง
โจทย์พวกนี้เนี่ยเป็นไปได้ไงประเทศไทยเราติดชายฝั่งทั้ง 2,600 กว่ากิโล มีจังหวัดติดชายฝั่งทั้ง 20 กว่าจังหวัดมีชาวประมงตั้งไม่รู้กี่หมื่น เคยส่งอาหารทะเลออกอันดับหนึ่งของประเทศ ของโลก
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวและวิถีของประมงพื้นบ้านทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันที่มีแนวคิดร่วมกันในการปกปักรักษาพื้นที่ทำกินให้อยู่คู่กับพวกเขาอย่างยั่งยืนและมองร่วมกันนะครับว่าทะเลคือชีวิตในสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ครับเรายังคงอยู่กันแถวๆนี้นะครับแต่ว่าจะขยับจากสวนกงไปอีกพื้นที่หนึ่งนั่นก็คือลานหอยเสียบพื้นที่ประวัติศาสตร์10 ปีคดีท่อก๊าซกับชัยชนะของประชาชนพลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับ อย่าลืมแนะนำและติชมรายการกันเข้ามานะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ผมธีรยุทธเกณฑ์บุตรและทีมงานสวัสดีครับ